ห้องรับแขกเนี่ยในทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ จุดหนึ่ง
อืม
ครับเป็นสถานที่ที่เชื่อมต่อกันระหว่างโลกภายนอกกับโลกภายใน ก็คือแขกมาเนี่ยถ้ามีแขกมา โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่คนที่ซีกันหรือคุ้นเคยกันจริงๆเนี่ย เราจะไม่ให้เข้าเกินกว่า จุดรับแขก
เป็นที่ให้ไปเข้าห้องน้ำแค่นั้น
แค่นั้น
ไม่ให้เดินไปถึงครัวไม่ให้เดินไปถึงห้องนอนไหมอ๋อ
ครับ ฮะ โลกภายในนี่ก็คือเนี่ย
คือครัวห้องน้ำ
ถัดจากห้องรับแขกไป
ครัวห้องนอนของเรา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นหน้าตา
อืมหน้าตาของบ้าน
เป็นหน้าตาของบ้าน
อืม
แล้วเป็นจุดที่คนในบ้านจะไปเผชิญกับโลกภายนอกซึ่งต้องเตรียมตัวและมีความแข็งแกร่ง ในทางฮวงจุ้ยถือเช่นนั้น ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสำหรับบ้านไซส์ครอบครัวเล็กๆแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านแบบใหญ่โตนะฮะ ธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป จุดห้องรับแขกเนี่ยก็มักจะใช้เป็น จุดที่ครอบครัว พบปะ
อืม
เมื่อเวลาอยู่บ้าน ก็คือตั้งโทรทัศน์นั่งดูกันอะไรกันอย่างนี้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ สำคัญที่เราจะต้อง ดูแลให้มีพลังที่ดี มีการตกแต่งที่
อืม
ดูดีเพราะว่าเราต้อง ใช้เป็นสถานที่ที่ รวมตัวกันนี่ในความหมาย
อืม อืม